ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องน้องคโบเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ตอนนี้คือน้องโคจะพาพี่ FC ไปเที่ยว งานปอยที่หน้าลานนะคะปอยประจำปีของที่เขาจัดทุกๆปีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะน้องโคก็ไม่เคยเห็นนะคะ ว่าเขาจัดงานยังไงนะคะ ก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรา ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้คือยัง เพิ่งจะออกจากบ้านนะคะ อากาศดีมากเลย เดี๋ยวไปถึงที่ปอยค่อยถ่ายให้ชมอีกที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะนั่งรถเบียดกันไปนะคะ รถเก๋งรถเล็กนะคะ ถ้าใครเจอนะคะก็ทักได้นะคะ
ตัวใหญ่ขนาดนี้นี่
มืดหน่อยนะคะ ก็มาหาที่จอดรถได้ไกลหน่อย ถ้ามาทีหลังนะพูจะเห็นนะ ถ้าไปก่อนไม่เห็น
นี่เด็กรายการ
ก็ กำลังจะไปที่ปอย ไม่ใช่หน้าร้านนี้พง
หน้าอำเภอ
หน้าอำเภอเอาเมื่อกี้พงบอกว่าหน้าร้านไม่ใช่เหรอ งานที่หน้าอำเภอนี้นะคะ วันนี้คือมีนักร้องมาด้วยนะคะตื่นเต้นมากเลย
รถมา
จะได้เห็นนักร้องไทยครั้งแรกเลยนะคะ เดี๋ยว ไปดูงานที่ปอยกันเลยนะคะ ว่าเขามีอะไรขายบ้างนะคะ ตอนนี้คือมากับพี่สาวแล้วก็หลานๆที่เคยมาส่งนะคะ ไม่ได้ถ่ายกล้องหลัง
ถ่ายเขาถ่ายข้างหน้ามันต้องอยู่ข้างหลังไงอยากเห็นอยากเอากล้องก็
มีตลกแต่คนไม่อยากออกกล้องอยู่วะ ตลก วันนี้คือมีวงเซกโลโซ นักร้องน่าจะใช่นะคะ เมื่อกี้พี่เคยบอกว่าอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้เข้าไปใกล้ๆถึงหน้าเวทีได้หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเรามา ค่อนข้างที่จะเล็กนิดนึงแล้วนะคะ คนอาจจะเยอะมากๆแล้วนะคะ
อ๋อร้านนั้นใช่ปะโอ้ที่เขารีวิวอะ ร้านส้มอะร้านส้มอะร้านเป็นสีส้ม เกี๊ยวทอด
จอดมอเตอร์ไซค์จมริมหายอ่ะนี่ มีคนเข้า
หายเหรอไม่มีคนละไปลัก
ถ้าเป็นท่าขี้เหล็กนี่ไปหมดแล้วเลย
พม่านี่ไปเหลือ
ผังพม่านี่หายเกลี้ยงเลย โหที่จอดรถแน่ รถเต็มเลย บรรยากาศข้างนอกงานก็คือตกแต่งไฟสวยมากๆเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ คนก็เยอะมากๆค่ะ ตอนนี้คือกำลังจะข้ามถนนใหญ่นะคะ รถเยอะมากค่ะ ข้ามมาแล้วนะคะ ก็จะมีขายของกินเยอะมากๆเลยค่ะ เป็นแถวยาวไปเลยนะคะ คนก็คือเยอะแน่นมากๆเลยค่ะ เยอะสุดๆไปเลยนะคะ งานก็คือจะมีตั้งแต่วันที่ 22 ถึงวันที่ 3 ไม่ใช่วันที่ 1 นะคะ เลินหน้านะคะ ก็คือเลิน 12 นะคะ เลินนี้คือเลิน 11 นะคะ ของกินแต่ละอย่างคือน่ากินมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ซื้อทีนะคะ ก็จะเดินเที่ยวงานไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ของกินคือหลากหลายเยอะสุดๆจนเลิกไม่ถูกเลยนะคะ แต่ละร้านก็คือดูน่าอร่อยทุกๆร้านเลยค่ะ คนนี้คือสุดยอดจริงๆค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ คนแน่นแบบเยอะมากๆค่ะ จนเดินแทบจะไม่ได้เลยนะคะ ของกินแต่ละร้านก็คือน่าอร่อยทุกร้านเลยนะคะ มีทั้งของหวาน ปิ้งย่าง กับข้าวอะไรมีหมดทุกอย่างเลยนะคะ คนก็คือเยอะมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็คือใกล้หน้าเวทีแล้วนะคะ น้องข้าวโพดเพิ่งมางานนี้ครั้งแรกในชีวิตนะคะ งานประจำปีหน้าอำเภอนะคะ ดูคนค่ะ เยอะแน่นสุดๆไปเลยค่ะ แถวยาวไปเลยนะคะ เราก็จะเดินดูไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้หน้าเวทีมากๆแล้วนะคะ เข้าไปตรงนี้คือจะมีของเล่นเด็กเนาะ เรายังไม่เข้าไปค่ะ ก็จะเดินตรงๆไปก่อนนะคะ ดูของกินไปก่อนค่ะ คนก็เยอะ มีของเล่นด้วยนะคะ แต่ว่าเราเล่นไม่เป็นค่ะ ถ้าเขายิงอันนี้นี่เราก็โยนอันนี้นะคะ คือถ้าทำเป็นก็คือจะไล่ตุ๊กตานะคะ ถ้ายิงแม่นนะคะ ดูค่ะ ตุ๊กตาน่ารักมาก เดินเที่ยวนานแล้วก็ขอแห้งซื้อน้ำกิน แวะซื้อของกินจะกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ แวะซื้อโรตีนค่ะ ก็ไม่เหมือนทางฝั่งพม่านะคะ ทางฝั่งพม่าจะไม่มีแบบกรอบๆนะคะ ทางฝั่งไทยจะมีโรตีนเนยแบบกรอบนะคะ ทางฝั่งพม่าจะเป็นแบบพับๆนั่นเองนะคะ การวิธีทำก็คือคล้ายๆกันอยู่ค่ะ
ซื้อกับข้าวด้วยค่ะ ของกินนี่คือในงานนี่ขายทุกๆอย่างเลยนะคะ ถ้าใครไม่ทำกับข้าวก็มาเที่ยวในงานก็คือซื้อกินได้เลยค่ะ ของกินนี่คือจะมารวมกันในงานนี้หมดเลย มั้งคะนะครูก็ไม่รู้ อ๋อ เขาจะม้วนๆแบบนี้นะคะ แบบกรอบค่ะ
ร้านเสื้อผ้า อ๋อตังไหนเป็นหอยยังอุ่นอยู่นะ
น่ะนี่
เออ
ถ้าใส่ตอนเช้าได้อยู่ ตอนเย็นไม่ได้
สีชมพูข้างในก็สวย อันนี้จังเหมือนห้องกันเก่าห้อยปีนะเหมือนอันเก่าห้อยปีนะ
สีออกเก่ากันไม่สวย
เอาสีอื่นสิ
มาเดินดูที่เขาร้องเพลงนะคะ เวทีนี้คือเป็นเวทีที่เขาประกวดร้องเพลงค่ะ
ตอนนี้ก็คือกลับปอยมาแล้วอะค่ะ กลับจากงานมาแล้วนะคะ ก็ไปแค่แป๊บเดียวเองนะคะ ตอนนี้ก็คือกลับมาถึงที่บ้านแล้วนะคะ ไม่ได้เข้าไปดูคอนเสิร์ตข้างในนะคะ ซึ่งถ้าเราเข้าไปนี่คือซื้อตั๋วเข้าไปคนละ100 บาทนะคะ ถ้าเราไปไม่กี่นาทีเข้าไปแล้วออกมามันก็ไม่คุ้มนะคะ เราต้องอยู่ถึงดึกถึงจะคุ้มนะคะ ถึงจะได้เห็นนักร้องทุกคนนะคะ แต่ว่าเราจะไปแค่แป๊บเดียวแบบนี้เรามันไม่รู้สึกว่ามันเข้าไปแล้ว อาจจะไม่ได้เห็นนักร้องทุกๆคนก็เลยไม่เข้าไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ถึงดึกดานๆจะง่วงนะคะ แล้วก็ในงานก็คือสนุกมากๆนะคะ มีของเล่นหลายอย่างมากๆเลยค่ะ มีทั้งบ้านผีสิงด้วยนะคะ ที่เข้าไปแล้วมันมีแต่ผี <laughs> แบบนี้น้องครัวก็ไม่กล้าเข้าไปนะคะ กลัวมากๆเลยค่ะปีนี้ไม่มีรำวงนะคะ ที่เคยบอกว่าปีที่แล้วนี่คือมีรำวงมาด้วยนะคะ มีรำวงที่น้องครัวเคยไปรำที่ปอยปีใหม่ใต้อะไรแบบนี้นะคะ ก็เขามีนะคะทุกปี แต่ว่าปีนี้ไม่มีนะคะเขามีเวที2เวทีนะคะ เวทีแรกคือเขาเวทีใหญ่นะคะ เขาให้ซื้อโต๊ะบัตรเข้าไปนะคะ ซื้อใบบัตรเข้างาน น่าจะประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็พูดภาษาไทยไม่เป็นนะคะ แล้วก็อีกเวทีหนึ่งที่น้องครูไปดูก็คือเป็นเขาแข่งขันกันนะคะ เขาจะแข่งขันกันถึงดึกเลยนะคะ ก็ไม่รอนะคะ ซื้อของกินแล้วก็เดินเที่ยวงานสนุกเพลินๆแล้วก็กลับมาบ้านนะคะ
ก็สนุกมากงานประจำปีของแม่สายเลยนะคะ ที่หน้าอำเภอนะคะ ตอนแรกคือหลานบอกว่าเป็นที่แม่ลานนะคะ แต่พอไปนี่คือเป็นหน้าอำเภอนะคะ ก็
ผมเป็น
ฮะ น่าจะไปนอนนะ
อะไร
งานนี้คืออลังการแล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะคะ ที่เชียงตุงไม่เคยจัดงานใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ มี2เวทีเลยที่เชียงตุงนี้คือมันจะมีเวทีเดียวนะคะ ที่ปอยปีใหม่ไต เร็วๆนี้เขาก็จะจัดงานกันอยู่นะคะ ที่เชียงตุงอาจจะกลับไปไม่ทันนะคะ ก็งานที่แม่สายเขาจะมีถึงวันที่1เลยนะคะ ในเดือนนี้นะคะ เดือน 11เดือน 12เดือนหน้าถึงวันที่1เดือนหน้านะคะ ก็มีนักร้องดัง แต่ละวันก็จะไม่ซ้ำกันนะคะ แต่ละวันก็มีวันนี้มีนักร้องอีกวงหนึ่งพรุ่งนี้ก็มีนักร้องอีกวงหนึ่งแบบนี้นะคะ ก็ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ พาไปเที่ยวงานปอยประจำปี ในแม่สายนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้น้องครูก็จะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วนะคะฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ